สาวบ้านเวิร์นบาดนี้เพลงนี้ สาวบ้านเวิร์นเพลงลาวบาดนี้ อันนี้ใช้มือถือแชร์ฮอตสปอตให้กับโน้ตบุ๊กเนาะ <laughs> เปิดยูทูบจากโน้ตบุ๊กได้ ใช้มือถือนะแชร์อินเทอร์เน็ตนะ อยากได้เพลงนั้นก็เลือกเอาในยูทูบเลย สาวบ้านเวิร์นพะนะ บาดนี้แม่ครัวเพิ่นมา แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็มาม่วนกับมันพี่น้องเอ้ย แล้วเวียกแล้วงานแล้ว เนี่ยเพิ่นตำบักหุ่งนี่แหละ เฮ็ดแซ่บแซ่บเลย ตำบักหุ่งขายบ่ทันเลยเนี่ย ขายได้หมายถึงว่าไม่ได้ขายนะ แต่เอามาในงานบุญนี่แหละ แต่เปรียบเทียบว่าแบบทำไม่ทันเลย <laughs> แล้วเวียกอะ
ขายเหล้าบ่เอาเงิน ใจดีดีอีหลีสาวบ้านเวิร์น คนบ่มีเงินเพิ่นก็ยัง
อ้าว มาอีกแล้วบัดแม่ครัวเพิ่นเนี่ย นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ม่วนมันงานบุญเพิ่นเด้
สาวแดนเซอร์
เหรอ